สวัสดีค่ะ ช่องภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเลี้ยงไส้เดือนแบบง่ายๆกันค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเตรียม bedding ให้กับน้องไส้เดือนของเรานะคะ bedding หรือที่อยู่อาศัยหรืออาหารของน้องไส้เดือนนี่แหละค่ะนะคะ วิธีการทำ bedding นะคะ ก็ใช้ขี้วัวหนึ่งกระสอบแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ขี้วัวแบบนี้เนาะ ขี้วัวหนึ่งกระสอบ ใบไม้ครึ่งกระสอบค่ะ ใบไม้ใช้ได้เกือบทุกชนิดนะคะ แต่ใบไม้ที่มีน้ำมันอยู่ในตัวนะคะ หรือต้นไม้ที่มีน้ำมันอยู่ในตัวห้ามนำมาใช้เด็ดขาดค่ะ ขี้วัวที่เราใช้นะคะ ก็เป็นขี้วัวแห้งนะคะ เพื่อนๆ ขี้วัวแห้งนะคะ แล้วก็ใบไม้แห้งนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างที่เราคนเราก็สามารถฉีดน้ำลงไปได้ให้เกิดความชื้นนะคะ คนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยค่ะ แล้วเราก็สามารถเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้าที่เนาะ ก็ถ้าใครไม่มีใบไม้หรือถ้าใครมีต้นกล้วยหรืออะไรก็สามารถทำได้หมดนะคะ ผักตบชวาก็ทำได้ในอัตราส่วนเท่ากันก็คือในอัตราส่วนนะคะ สองต่อหนึ่ง ขี้วัวสองนะคะ ต่อใบไม้นะคะ หนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีหน่วยตวงเป็นถ้วย เป็นกระสอบก็ใช้ขี้วัวสองกระสอบต่อใบไม้หนึ่งกระสอบ ขี้วัวสองกระสอบต่อวัสดุอะไรก็แล้วแต่หนึ่งกระสอบนะคะ ที่นำมาผสม อ่า ความชื้นได้แล้วนะคะ เราก็ตักใส่กระสอบนะคะ ตักใส่กระสอบหมักไว้นะคะ สามสิบ วันนะคะ เพื่อนๆ สามสิบ วันนะนะคะ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้วเราก็จะนำอันนี้ค่ะมาใช้นะคะ มาใช้มัน มันต้องหมักก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ หมักวางไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เจ็ดวันเราก็มาพลิกทิ้ง เจ็ดวันมาพลิกทิ้งนะคะ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาคล้ายๆปุ๋ยปุ๋ยหมักเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะมีใบไม้นะคะ น้อยกว่าเนาะ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักใบไม้ก็จะเยอะกว่านี้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อาหารของไส้เดือน พอเราใส่ bedding ไปแล้วนะ bedding ที่ใส่เนี่ยก็คือ ครึ่งกำละมังนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ตัวไส้เดือนไปเลยค่ะ นะใส่ตัวไส้เดือนไปเลยอ่าทีนี้วิธีการเช็คว่า bedding ดีหรือไม่ดีให้เราลองจับไส้เดือนนะคะ สองสาม ตัววางไว้บน bedding ถ้า ห้า นาทีแล้วนะคะไส้เดือนยังไม่ลงไปข้างข้างล่าง แสดงว่า bedding อันเนี้ยใช้ไม่ได้นะคะ ให้เราเปลี่ยน bedding ใหม่อ่าแต่ถ้าวางไส้เดือนลงไปแล้วนะคะ แล้วไส้เดือนหายภายใน ห้า นาที แสดงว่า bedding อันเนี้ยใช้ได้ค่ะ และเมื่อนะคะเลี้ยงน้องเขานะคะไว้ได้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ สิบห้า หรือ ยี่สิบ วันนะคะ เราก็สามารถนำมาล่อนนะคะ เอามูลของเขาเนี่ยค่ะไปใส่นะคะ ต้นไม้ของเราได้เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ กับการที่เราจะเลี้ยงไส้เดือนไว้ใช้เองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ